อัปเดตข่าวด่วนนะครับทุกท่านตามหาเด็กหายนะฮะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนเลยนะครับผมนะฝากแชร์ไปตามกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์ต่างๆนะครับผมแต่ละจังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดยโสธรนะครับ เด็กสี่ขวบนะครับทุกท่าน หายเมื่อวันที่สิบสี่ธันวาคมที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็มีการประกาศไปตาม กลุ่มต่างๆ Facebook นะครับผม ผมก็เลยรีบมาทำข่าวนี้ก่อนเลยนะครับเด็กชายชลวิทย์ดาหนองคายนะครับชื่อเล่นน้องออกัสนะครับทุกท่านสี่ขวบอย่างที่บอกไป นะครับหายในพื้นที่ บ้านบ้านบากใหญ่ นะครับหมู่ที่สอง ตำบลน้ำอ้อมอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธร นะครับหายหายเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์น นะครับตอนนี้ก็ยังไม่เจอตัว เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันตามหานะครับผมกู้ภัย เห็นว่า ตามหากันหลายพื้นที่อยู่พอสมควร เน้นๆเลยก็คือแล้วก็ในป่านะครับผมในป่าใกล้หมู่บ้านนะครับแล้วก็ ดำน้ำมีการดำน้ำเพราะมันมีสระอยู่ อยู่ที่บ้านด้วยนะครับผม ก็มีการค้นหาไปแล้วก็ไม่เจอร่องรอยเลย นะครับปรากฏว่าคดีนี้ก็มีการวิเคราะห์นะนักข่าวที่ไปลงพื้นที่ นะนักข่าวช่องแปดนะครับทุกท่านนะก็มีการวิเคราะห์ว่าเอ๊ะมันคล้ายๆกับคดีน้องชมพู่บ้านกกอก นะ อืมมีความคล้าย คล้ายกันเพราะมีการเล่นกับ พี่กับน้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อ่า แล้วก็หายไปส่วนแม่ก็ทำกับข้าวตาก็ทำอะไรไม่รู้นะผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่านั่นแหละคือมันลักษณะคล้ายๆกันน้องเขาเป็นเด็กน่ารักมากครับทุกท่าน ดูตามภาพอะเนาะอืม สี่ขวบน้องชมพู่ตอนนั้นหายก็สามขวบเนาะ น้องชมพู่สามขวบ นะครับสามขวบอันนี้สี่ขวบก็ใกล้เคียงกัน นะครับ เดี๋ยวผมว่าจะลงพื้นที่นะครับผมก็จะเดินทางเลย นะครับ ก็ร้อยกว่าโลนะก็ตอนแรกคิดว่าน่าจะไม่ถึงร้อยนะแต่ไปดู จี พี เอส ออกมันร้อยกว่าโลเลยนี่หว่าแต่ก็ไม่เป็นไรก็ไปได้นะครับก็เป็นเป็นข่าวใหม่นะครับเป็นข่าวที่แบบเราถนัดอยู่แล้วเราชำนาญเพราะเราไปมามามาเยอะแล้วไปมาหลายพื้นที่แล้วนะครับผมในการตามหาเด็กหายก็ขอให้น้องปลอดภัย นะครับผมเพราะว่าเพิ่งหายแค่ สิบสี่ สิบห้า สิบหกก็สองวันนะนะก็ถือว่ายังไม่เยอะ นะครับท่านใดที่อยู่ใกล้นะครับผมก็เชิญชวนนะไปไปช่วยกันค้นหานะครับผมอยู่ในโซนยโสธรร้อยเอ็ดนะผมก็อยู่อำเภอเสรภูมิพอดีผมก็เออมันก็ไม่ได้ไกลมากก็จะรีบเดินทางไปเลยแล้วกันไปช่วยตามหาตอนนี้ทางมูลที่กระจกเงาเขาก็ โพสต์ออกไป นะครับผมเหมือนกันคนก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะตามหาเนาะมีรูปให้ดูด้วยนะครับมีรูปแบบหลายๆมุมอะนะเออมีรูปหลายๆมุมให้ทุกท่านได้ดูได้เห็นด้วย นะครับส่วนเบอร์ติดต่อนะครับผมเกือบลืมเลยเห็นไหมพูดไปพูดมานี่เกือบลืมเลยเบอร์ติดต่อทางแบบคุณแม่เลยนะครับคุณแม่โดยตรงเลยศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด นะครับศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด นะครับอันนี้ก็เป็นเบอร์ทางคุณแม่นะครับผม ก็สามารถติดต่อได้นะคือว่าท่านใดมีเบาะแสนะครับผม น้องก็น่ารักมากนะครับท่านนะ อืมน่าเริงแต่เห็นว่าเป็นออทิสติกเป็นออทิสติกเทียมด้วยนะครับผมอืมเห็นว่าเป็นเป็นเด็กออทิสติกด้วยแต่ว่าเป็นออทิสติกเทียมนะครับเป็นเทียม เออนี่นะเดี๋ยวให้มาฟังเสียงนักข่าวช่องแปดสักหน่อยนะครับผมเพราะว่านักข่าวช่องแปดพี่เขาลงพื้นที่นะครับว่าเขามีการตามหาอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านบากใหญ่นะครับตำบลน้ำอ้อมอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับคือทีมเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็ชาวบ้านรวมนับร้อยคนนะครับกำลังเร่งกระจายกำลังกันค้นหาร่าง
ไม่ใช่ร่างนะ
บุคคลที่สูญหายก็คือตัวน้องออกัสนะครับที่อายุสี่ขวบนะครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่พี่พี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เดินทางมาหาตั้งแต่วันแรกนะครับวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าเลย
อ่าคนหาย
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ ยากสมควรยากพอสมควรเพราะว่าเราไม่รู้จุดที่น้องไปแน่ชัด
ครับ
แล้วบริเวณหนองน้ำรอบๆบ้านก็มีหลายหนองด้วยครับ
ครับ
อ๋อมีหลายหนอง
มันจะยากพอสมควรเพราะเราไม่รู้จุดที่แน่ชัดว่าน้องไป ไปในป่าหรือไปในน้ำกันแน่ครับผม
เห็นล่าสุดตอนสี่ทุ่มเดี๋ยวจะเดินป่าต้องใส่อีกรอบนึงเดี๋ยวไปเดินไปพร้อมกันก็ได้ครับว่าบรรยากาศเนี่ยตอนนี้ที่ยากคือคือยังไงครับคือตอนนี้มันมืด
ใช่ครับผม โอเคครับผม ใช่ครับมันมืดหนึ่งหลักคือมืดสองคือเราไม่ใช่คนพื้นที่
อ๋อกลางคืนเนาะมันก็มืดแล้ว
เราไม่รู้ว่าป่าจุดนั้นมันมีอะไรบ้างมันเป็นยังไงมันป่าเล็กป่าใหญ่
ครับ
เราได้แต่ให้ชาวบ้านเป็นคนนำทางเราเข้าไป
อืม
ไม่งั้นเราก็ทีมเราก็เข้าไปไม่ได้ครับผมเพราะเรา
ครับ ไอโซนไอโซนที่เจ้าหน้าที่เขากำลังหาเดี๋ยวกล้องแพนไปดูนะครับว่าตอนนี้เขากำลังหาอันนี้คือจุดข้างวัดเหรอครับ
ใช่ผมจุดข้างวัดของหมู่บ้านครับผม
ครับ อืมแล้ว
สมาร์ทวอทช์ในราคาหลักพันที่สู้กับราคาหลักหมื่นได้อย่าง
เอา เดี๋ยวนะครับทุกท่านสักครู่หนึ่ง
เป็นป่า
เป็นป่า
รถ
ก็ถือว่ารกพอสมควรครับ
ครับวันนี้เนี่ยปฏิบัติการเนี่ยกระจายกำลังรัศมีกันค้นหาประมาณเท่าไหร่ครับระยะจากบ้านที่เด็กหาย
รอบๆหมู่บ้านน่าจะประมาณสองกิโลได้ครับผมที่หาทั้งในป่าและก็ รอบๆตามถนนที่คิดว่าน้องจะไปและจุดที่น้องเคยไปครับผม
ครับเห็นว่า งมหาทางน้ำด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับใช่ใช้ประดาน้ำลงไปหาในน้ำด้วยวันนี้
บ่อน้ำก็ไม่เจอ
ไม่เจอครับไม่เจอ
อืมมีเบาะแสอะไรบ้างไหมครับพวกรอยเท้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่หาหาดูก่อนลงไปประดาน้ำคือไม่มีรอยเท้าของน้องเลยไม่มีรอยเท้าของเด็กเลยครับผม
ครับอืม คือ ตัวน้องเนี่ยเห็นว่าเป็นเด็กออทิสติกเทียมด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับญาติ
คือจะยากเนี่ยคือเขาจะไปได้ไกลเหรอครับ
ญาติบอกว่าประมาณนั้นแหละครับเพราะน้องคือน้องไม่ไม่ไม่ชอบเสียงดัง
อืม
ญาติเขาบอกถ้าได้ยินเสียงดังหน่อยหรือคนแปลกหน้าหน่อยน้องจะอุดหูแล้วก็หาที่หลบ
อืม
ญาติเขาแจ้งมาเบื้องต้นครับที่มาถึงที่เกิดเหตุที่ถามญาติเขา
ครับ
ถามรายละเอียดครับผม
อืม จนถึงตอนนี้ยังยังหากันอยู่เลย
ยังหาครับผมเพราะญาติเขาต้องการให้เราช่วยหาในป่าอีกรอบก่อน
อืม
ครับผม
ครับ ก็คือเหมือนพิกัดสุดท้ายก่อนที่จะ
ทำไมไม่มีตำรวจเลยงง
ใช่
ยุติใช่ไหมฮะ
ตรงนี้อ่ะ
ใช่ครับผม
อ่า อย่างอย่างเช่นแบบถ้ากล้องแพนไปเนี่ย คือทุกซอกพวกร่องน้ำต่างๆ เนี่ยต้อง
ต้องหาดูให้ทั่วเลยครับจุดที่คิดว่าน้องจะ
แปลก
อืม
เข้าไปหลบเสียงดัง
ตำรวจไปไหน
อืม อืม
เราต้องหาดูทุกจุดเลยครับ
อืม อ่าอย่างอ่าอย่างสมมุติถ้าเกิดว่าเข้าไป ให้คุณผู้ชมดูนะครับ ถ้าเกิดว่า พื้นที่รอบหมู่บ้านเนี่ยจะเป็นป่ารกๆแบบนี้ฮะเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยต้องค่อยๆเอาไฟเนี่ยแล้วก็ส่องหาตาม บริเวณป่าพวกนี้ครับ เพราะว่าตัวน้องที่หายเนี่ยเป็นออทิสติกด้วยนะครับ แล้วก็สี่ขวบน้องเนี่ยจะวิ่งไปได้ไกลนะครับ แล้วก็มีนิสัยที่ซุกซนนะครับทำให้มันจะเดินไปได้ไกลกว่าเด็กปกตินะครับ แต่เท่าที่ดูเนี่ย ไม่มีร่องรอยนะครับ แล้วก็ บ่อน้ำบริเวณโดยรอบหมู่บ้านเนี่ยก็ไม่มีร่องรอยลื่นไถลของเด็กนะครับ ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะหาน้องเจอเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งกำลังเจ้าหน้าที่ตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่เพียงพอนะครับ พรุ่งนี้อาจจะมีการเสริมกำลังเข้าพื้นที่มากขึ้นเพื่อติดตามหาน้องเพิ่มขึ้นนะครับ และนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นครับ
อืมนี่นะครับผม ก็เนี่ยเพิ่งลงไปได้สองชั่วโมงเองนะ สำหรับคลิปนี้นะครับผม เพิ่งลงไปได้สองชั่วโมง ก็ หวังว่า คือทางครอบครัว มันคงไม่เหมือนกับคดีน้องชมพู่เนาะ นะครับ คาดว่านะไม่ให้เหมือนละกันเพราะว่าถ้าเหมือนกับคดีน้องชมพู่เนี่ยคือมันมันจะยากตรงที่ว่าเอ๊ะเป็นแบบคนในครอบครัวแบบพัวพันอะไรอย่างงี้เนาะ เออมันก็ยากหน่อย แล้วก็เพราะว่าทางครอบครัวก็จะแบบไม่ค่อยให้ความร่วมมือ นะครับ อืมเหมือนกับคดีน้องชมพู่นี่คดีน้องชมพู่ยังไม่จบนะ นะครับคดีลุงพลนี่แหละที่ใคร บางทีเอ่ยคำว่าคดีน้องชมพู่อาจจะลืมไงคดีลุงพลลุงพลป้าแตน <laughs> นะครับตอนนี้ก็อยู่ในชั้นอุทธรณ์ นะครับก็อุทธรณ์เนี่ยก็น่าจะมีคำสั่งในปีหน้าประมาณกลางปีว่าอย่างนั้น ผมก็จะอัปเดตให้ทุกท่านได้ทราบกันอยู่นะแต่ว่ามันยังไม่มีข้อมูลอะไรช่วงนี้ก็มีแต่การด่ากันนะครับผมคอนเทนต์ <laughs> เออนะโอเคก็ผมฝากติดตามด้วยนะครับทุกท่านนะเดี๋ยวไป ร่วมกันตามหาน้องนะครับผมนะ โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมสวัสดีครับ